สวัสดีค่ะ เราเองนะคะ ก็คือสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาแจ้งเรื่องการใส่เพลง ก็คือที่เราไม่ได้ลงนิยายมาหลายอาทิตย์แล้วเนี่ย คือเราตัดสินใจว่าเราจะใส่เพลงดีหรือว่าไม่ใส่เพลงดีเนาะ เพราะเพลงที่เราใส่ไปในคลิปเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าหรือว่าไม่ติดเนาะ คือถ้าทุกคนที่ไม่ชอบเสียงที่ไม่ชอบไม่มีเสียงก็คือต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะเราทำเพื่อช่อง แล้วก็ตัวเราเองเนาะ แล้วก็ทุกคนที่ชอบอ่านนิยาย หรือชอบ หรือรักในการอ่านนิยาย ก็คือเราอาจจะโดนปิดช่องได้หรือโดนลิขสิทธิ์เพลงได้ เราไม่อยากลบคลิปของเราเนาะ กลัวจะแบบไม่มีนิยายให้ทุกคนอ่าน วันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มาแจ้งแบบนี้ แต่เราจะทำนิยายลงไปเรื่อยๆนะคะ นิยายเรื่องเก่าเรื่องใหม่เราก็จะลงไปเรื่อยๆ แต่โดยจะไม่มีเพลงเท่านั้น สำหรับใครที่ชอบอ่านนิยายของเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ รักทุกคนนะ บาย